เอาละฮะกาสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมชื่อช่อง JKR Studio นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา Reaction ตัวอย่างใหม่ของ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับผมนะครับผมก็ตัวอย่างสองมาแล้วนะครับผมก็เพิ่งลงได้เมื่อไม่นานนะครับผมก็มา reaction กันเลยดีกว่านะครับผมตัวอย่างเป็น Official ซับไทยนะ ก็โอเคยังมีซับให้อ่านนะครับผมเป็นตัวอย่างที่สองแล้วนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะครับผมเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดู reaction ตัวอย่างแรกไปก็ดูที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลย Let's go วู้เราไปดูกัน
You're an interesting man,
นายนี่น่าสนใจ
Scott Lang. You're an Avenger.
อือหือ
You have a daughter.
แคสซี่โทรมาฮะ
But you've lost a lot of time, like me. We can help each other with that.
อุ้ย นี่เหมือนฉากที่แล้วเนาะตัวอย่างที่แล้ว เข้าไปในมิติควอนตัม
Who are you?
แกเป็นใคร
I'm the man who can give you the one thing you want.
แข่ง
What's that?
Time.
โอ้ my อุ้ยให้จัดให้จัด
He can rewrite existence and shatter timelines.
เฮ้ย
You cannot trust him.
I don't care who this guy is. I just lost so much.
ผมเสียมาเยอะแล้ว
He can give us a second chance.
เฮ้ย เข้าไปในไหนอะ
Let me make this easy for you.
เฮ้ย เฮ้ย
You will bring me what I need, or everything you call a life will end.
ที่เป็น ชีวิต นาย พยานการกำเนิด เฮ้ย ของมหาราชวงศ์ โอ้โห เฮ้ย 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 เส้นส ปาเกตตี้
You may not want her to watch this.
We had a deal.
โอ้โห โอ้โห
You thought you could win.
โอ้ Ant-Man โดนเละ เฮ้ย
I don't have to win.
โอ้โห
We both just have to lose.
โอ้โห โอ้โหดัก
I'm sorry, Cassie.
ตัวอย่างนี้ Ant-Man โดนเละเลยอะแข่งแม่งโหดเกินโอ้ย Ant-Man and the Wasp ตะลุยมิติควอนตัม โอ้ อีกเดือนเดียวนะ ประมาณเดือนหนึ่งนะผม เราจะได้รับชมกันแล้วนะครับผมกับ Ant-Man and the Wasp สาม ดูตัวอย่างนี้ไปแล้วนะครับผม เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ความรู้สึกหลังชม ก็ โอ้โห ซี จี แม่ง โคตรเท่ เท่ระเบิดเถิดเทิง เท่จริงๆ แม่งแบบ โอ้โห สุดยอดนะครับผม Ant-Man ภาคสองอ่ะ ผมว่าสนุกแล้วนะสำหรับผม Ant-Man ภาคสามนี่คือแบบแค่เห็นตัวอย่างอ่ะ แม่งก็โคตรน่าดูแล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ ตะลุยในมิติควอนตัมแล้วก็มีแคงอีกอ่ะ และแคงแม่งมีพลังที่แบบว่า โอ้ มึงจะเท่ไปไหน มึงจะเก่งไปไหนนะครับผม Ant-Man โดนระยำโดนโคตรเยอะภาคนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่าในตัวอย่างมีอะไรบ้างนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย เปิดตัวอย่างมานะครับผม ก็จะ มี Ant-Man เดินนะครับผมนายนี่น่าสนใจก็ อ่าเป็นเหมือนตัวอย่างแรกนะครับผม แล้วก็ โดน เหมือนเข้าไปในมิติ มันทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม แคสซี่โทมานะครับผม อันนี้ก็ เกิดจากการเหมือนการสร้างเครื่องนะครับผม นี่ผมเดาล้วนๆเลยนะ คือแบบว่า อ่ามาเจาะนิดหน่อย คือไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเยอะแยะนะครับผม ก็ โดนดูดเข้าไปในเครื่องนะครับผม แล้วก็ไปเจอกับแคงนะครับผม แล้วก็เหมือนว่า แคงเนี่ย เหมือน เอ่ยว่าจะช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็สกอตแลงนี่ก็ อ่ะให้ช่วยนะ สกอตแลงนี่ก็ขอความช่วยเหลือ คือแบบเกิดหายนะ ลบล้างเส้นเวลาได้นี่โอ้โห Ant-Man นี่มีสองคนนะครับผมกับ อันนี้ก็คือไม่รู้เกี่ยวกับอะไร การเกี่ยวกับการข้ามเวลาหรือเปล่า อันนี้ผมก็เดานะครับผม ถ้าผมพูดผิดอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่า ผมก็คือเกิดจากการเดาล้วนๆนะครับผม ก็นี่แหละครับโห โคตรเยอะนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ Ant-Man โดนโคตรเยอะและนี่เป็นอะไรเนี่ย เส้นสปาเกตตี้นะ เออ Ant-Man ก็โดน แคงจัดการแบบ โคตรเละ แบบ Ant-Man โดนเละมากนะกับตัวอย่างนี้ จะสู้แคงไหวไหมเนี่ยพี่สกอตแลง นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมกับตัวอย่างที่สองนะครับผมก็เรารู้อีกทีว่าจะมีตัวอย่างใหม่หรือเปล่าแต่ก็ประมาณเดือนนึงนะ ก็ หนังก็จะเข้าโรงแล้วนะครับผมก็ อาจจะไม่มีก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีก็รอมารีวิวพร้อมกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับตัวอย่างที่สองนะครับผมก็เจอกันคลิปใหม่แล้วกันนะครับผมก็มาพูดคุยมาดูอ่า reaction พร้อมๆกันว่าเป็นยังไงกับตัวอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ อ่ามาดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ผมก็อาจจะเดานะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากหรือถ้าใครมีรายละเอียดเยอะแยะกับตัวอย่างนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปใหม่กดกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับผมก็ ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย โคตรน่าดูเลยครับท่านผู้ชม